Yes, 4 4.
คุณมีลูกกี่คน อ้าวพังโทรศัพท์พัง
How many children do you have?
อืม
How many children?
Mm,
อืม How many? How many?
2
อ๋อ
I have two.
How money money นี่แปลว่าตังค์นี่หว่าทุกคนแป๊บนึงเอ็นดูเทส <laughs> เดี๋ยวไปให้ของขวัญลูกชายขุนเดชก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่ปึ๊บเฮ้ยโทรศัพท์อีกเครื่องไปไหนแป๊บนึงนะเฮ้ยโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ที่รถหรือเปล่า
Thank you so much, everybody.
เดี๋ยวฉันจะให้ของขวัญวันเกิดลูกสาวคุณ
I'll give your daughter a birthday present.
อืม
<laughs> No, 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 no. My my. It's okay. No,
<laughs>
my.
Very good. <laughs> ลูก ชายสอง
Oh no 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 no.
คน <laughs> แถมสิงโตให้อีกตัวหนึ่งโอเค
Okay. Oh
อ่ะ <laughs> วิ่งหนีไปแล้วทุกคน <laughs> ไปโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ไหนไปไหนแล้วทุกคนไปไหนแล้วไปไหนแล้วคุณเดชไปไหนแล้วอ่า
no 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 no.
<laughs>
Whoa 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 whoa.
Happy Birthday ลูกชายคนโตของคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับ
Birthday to your eldest son.
อืมมีความ สุข
Thank you.
I'm very happy.
ขอบคุณครับดีใจมาก
อืม ดีใจมากๆ <laughs> คุณเดชบอกดีใจมากๆ <laughs> Very good.
ๆ Nobody. เอ่อ
ฉันชื่นชอบคุณคุณแรปได้สุดยอดมาก
ไม่มีใครเคยทำ
I love you.
อย่างนั้น
You rap so well.
อืมอืม
อ่า อืม Thank you. อื ม
I love you. You rap so well.
อืมสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
ยอดเท่าไหร่
Thank you so much. Oh, no one's ever done that before.
ไม่มีใครเคยทำอย่างนั้น
No one's ever done that.
อื มแฟนคลับคนไทยน่ารักและเป็นมิตรมาก
Thai fans are very cute and friendly.
อืม
<laughs> ผมรักคนไทย
ชอบคุณ
ผมรักคนไทยผมรักคนทุกคนอือฮึ